สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการกระตุ้นต่อมอยากรวย รายการที่จะพาคุณปลุกพลังในตัวเอง เปิดมุมมองใหม่ๆ และพาคุณเข้าใกล้ความมั่งคั่งแบบที่คุณฝันไว้ วันนี้เราจะมาพูดถึงหัวข้อที่ฟังดูเจ็บแต่จำเป็น วิธีเลือกคนที่ควรเลิกคบ และคนที่ควรคบเพื่อให้ชีวิตดีขึ้น เพราะคนรอบตัวคุณสำคัญกว่าที่คุณคิด เตรียม ฟัง รับชม และลงมือทันที ทำไมการคัดคนรอบตัวจึงสำคัญ คุณคือค่าเฉลี่ยของคน ห้า คนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด จิมโรน นี่คือความจริงที่ไม่ควรมองข้าม เพราะนิสัย ความคิด และรายได้มักสอดคล้องกับคนรอบตัว ลองสังเกตดู ถ้าคุณอยู่กับคนที่บ่นทุกวัน มองลบเสมอ ใช้เงินไม่คิด คุณจะเริ่มเหมือนเขาโดยไม่รู้ตัว ในทางกลับกัน ถ้าคุณอยู่กับคนขยัน มองโลกในอื่น ช่วงที่ สอง นาทีที่ สิบ ถึง ยี่สิบ คนแบบไหนควรเลิกคบถ้าอยากชีวิตดีขึ้น ไม่ใช่การตัดคนแบบใจร้ายนะครับ แต่คือการถอยออกมาเงียบๆ เพื่อปกป้องพลังชีวิตของคุณ เราต้องใช้ ผอ ทน โผ เพื่อให้รอด คนที่ควรเลิกคบ หนึ่ง คนชอบดูถูกความฝันของคุณ เขาทำให้คุณรู้สึกผิดที่อยากพัฒนา พูดว่าทำไม่ได้หรอก เกินตัวตลอดเวลา สอง คนที่เอาแต่บ่นแต่ไม่เคยลงมือ บ่นเจ้านาย บ่นระบบ แต่ไม่เคยพัฒนาเลยสักนิด ถ้าคุณอยู่ใกล้ไปนานๆ คุณจะคิดว่าการไม่ลงมือเป็นเรื่องปกติ สาม คนที่มีนิสัยติดลบเสมอ ขี้อิจฉา นินทา ไม่เคยยินดีกับความสำเร็จของใคร สี่ คนที่ใช้คุณเสมอ แต่ไม่เคยให้คุณค่า เวลาเขาลำบากคุณคือคนแรก แต่เวลาเขาสำเร็จคุณไม่เคยอยู่ในภาพนั้นเลย ห้า คนที่ทำให้คุณด้อยค่าตัวเอง คุณอยู่กับเขาแล้วรู้สึกว่าคุณไม่พอตลอดเวลา ช่วงที่ สาม นาทีที่ ยี่สิบ ถึง สามสิบ คนแบบไหนควรคบไว้ให้แน่น ถ้าอยากรวยขึ้น มีชีวิตดีขึ้น จ้า คนที่ควรอยู่รอบตัวคุณ หนึ่ง คนที่กล้าคิด กล้าทำ กล้าเสี่ยงอย่างมีสติ เพราะความกล้าเป็นพลังที่แพร่เชื้อได้ สอง คนที่ฉลาดในเรื่องที่คุณยังไม่เก่ง หา mentor หาเพื่อนที่เก่งกว่าในเรื่องที่คุณอยากเรียนรู้ สาม คนที่ยินดีกับความสำเร็จของคนอื่น เพราะพวกเขาไม่ขัดขาคุณและพร้อมผลักดันคุณขึ้น สี่ คนที่ใช้ชีวิตแบบมีวินัย ไม่เอาแต่ฝันแต่ลงมือเสมอ อยู่ใกล้คนแบบนี้ ความฝันของคุณจะกลายเป็นแผนงานจริงๆ ห้า คนที่พูดน้อยแต่ทำเยอะ พวกเขาคือแรงบันดาลใจเงียบๆที่ส่งพลังที่สุด ช่วงที่ สี่ นาทีที่ สามสิบ ถึง สาม สิบห้า ตัวอย่างบุคคลที่คัดคนรอบตัวจนเปลี่ยนชีวิต ประทับใจที่ หนึ่ง อีลอน มัสก์ สมัยอยู่ PayPal เขาเลือกอยู่กับทีมที่มีแนวคิดบ้าพอๆกัน ตัดคนที่มองแค่กำไรระยะสั้น แล้วเลือกเดินกับคนที่ฝันไกลเรื่องอวกาศและเทคโนโลยี ประทับใจที่ สอง แจ็ค หม่า เล่าไว้ว่า เขาเคยเจอคนพูดว่า อย่าสร้างอาลีบาบาเลย มันเป็นไปไม่ได้ เขาไม่ตอบโต้อะไร แค่เลือกอยู่กับทีมเล็กๆ ที่เชื่อในสิ่งเดียวกัน สุดท้ายเขาก็สร้างบริษัทระดับโลกขึ้นมาจากห้องเล็กๆ ประทับใจที่ สาม วอร์เรน บัฟเฟตต์ เขาเคยกล่าวว่า คนที่คุณเลือกคบด้วยจะกำหนดความสำเร็จของคุณในระยะยาว เขาเลือกคบกับชาลีมังเกอร์ เพราะเห็นว่าคนนี้คิดรอบคอบและซื่อตรงเหมือนกัน จนกลายเป็น partner ที่สร้างความมั่งคั่งร่วมกันมายาวนาน ช่วงที่ สี่ นาทีที่ สามสิบห้า ถึง สามสิบเจ็ด อย่ากลัวที่จะห่างจากบางคน ถ้าเขาทำให้คุณห่างจากตัวตนที่ดีที่สุดของคุณ และอย่ากลัวที่จะเข้าใกล้คนใหม่ๆ ที่ช่วยเปิดโลกทัศน์ของคุณให้กว้างกว่าเดิม จำไว้นะครับ ชีวิตคุณจะดีขึ้นหรือแย่ลง ขึ้นอยู่กับคนที่คุณใช้เวลาด้วยมากที่สุด พบกันใหม่ในตอนหน้า รายการกระตุ้นต่อมอยากรวย ถ้าคุณชอบอย่าลืมแชร์ให้เพื่อนที่คุณอยากให้เขารวยไปด้วยกันนะครับ สวัสดีครับ